ค่ะไปดูตำรวจยะลาจับสกัดรถหรูนะคะ สวมป้ายทะเบียนไทยค่ะ หลังเรียกตรวจนะคะ คนขับก็เป็นผู้ติดอ้างว่าเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยกระทรวงใหญ่ค่ะ ตำรวจเบตงนะคะ แจ้งติดตามรถตู้หรูสีดำค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่เรียกตรวจนะคะ คนขับค่ะ กลับพูดขู่ อ้างตัวเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยกระทรวงใหญ่ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้ในพื้นที่อำเภอเบตงนะคะ เมื่อตำรวจประจำการที่อยู่หน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้เบตงนะคะ ก็ได้เข้าพูดคุยกับผู้ที่ขับขี่รถตู้หรูยี่ห้อโตโยต้ารุ่นเวลไฟนะคะ หมายเลขทะเบียน 7 กไก่คควาย 8433 กรุงเทพมหานครค่ะ แต่โดนทางด้านผู้ขับนะคะข่มขู่โดยอ้างตัวว่าเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยกระทรวงใหญ่กระทรวงหนึ่งนะคะ ก่อนขับรถผ่านเส้นทางเข้าบันนังสตาค่ะ เพื่อเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองยะลา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็ได้ตรวจสอบข้อมูลรถนะคะ พบว่าเป็นรถจดทะเบียนในต่างประเทศ แต่ได้สวมป้ายทะเบียนไทย จึงได้แจ้งวิทยุสกัด ควบคุมตัวได้ที่ด่านบ้านลือมุอำเภอกรมปีนัง และได้ควบคุมตัวนะคะ ตรวจสอบผู้ขับขี่พบบัตรประจำตัวเป็นพนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแห่งหนึ่งค่ะ พร้อมอาวุธปืน 9 มม นะคะ มีทะเบียนแต่ไม่ใช่ปืนของคนขับอีกหนึ่งกระบอก จึงได้ควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ